นี่คือวายุเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาก ตอนพักกลางวันก็ไปเล่นกับเพื่อน หลังเลิกเรียนก็ยังไปกวดวิชาอีก กระทั่งก่อนนอนเขาก็ยังอ่านหนังสือ ทั้งหมดเพราะเขาต้องการทำให้พ่อของเขาภาคภูมิใจ ทุกครั้งที่วายุเอาผลการเรียนมาให้พ่อดู หากผลการเรียนดีเขาก็จะได้รับคำชม พ่อเองก็ภูมิใจในตัววายุมาก และบังคับให้เขากินแต่ผักกับปลาเพื่อพัฒนาสมอง วันหนึ่งคุณครูประกาศว่าโรงเรียนของเราจะมีทัศนศึกษา เด็กทุกคนตื่นเต้นมาก เมื่อวายุไปขอพ่อ ขอไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆ การทัศนศึกษามันไร้สาระ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเรียนเลย ถ้าอยากไปนักเดี๋ยวพ่อพาไปก็ได้ นั่นทำให้วายุเป็นเด็กเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ไปทัศนศึกษา ถึงแม้เขาจะเสียใจ แต่เขาต้องไม่แสดงออก เพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวพ่อจะผิดหวัง ในขณะที่เพื่อนๆของเขาชวนกันไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ วายุก็ต้องอ่านหนังสือ เพื่อนๆชวนกันไปกินอาหารฟาสต์ฟู้ด วายุก็ต้องอ่านหนังสือ เพื่อนๆเล่นกันหลังเลิกเรียน ส่วนวายุต้องกลับบ้านตลอดเพราะพ่อมารับ ไม่เคยได้เล่นกับเพื่อน ทุกกิจกรรมที่เพื่อนชวนกันไปเล่น ไปสังสรรค์ปาร์ตี้ล้วนไม่เคยมีวายุอยู่ในนั้นเลย โรงเรียนจัดกิจกรรมแข่งขันกันวาดรูป ใครวาดรูปสวยที่สุดก็จะได้ขึ้นบอร์ด ภาพของวายุชนะเลิศ วายุภาคภูมิใจมาก รีบเอารูปที่ตัวเองวาดมาอวดพ่อ แต่พ่อก็ขยำทิ้งอย่างไม่ใยดี วาดรูปทำไมไร้สาระ เอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่าไป วายุเสียใจมาก แต่เขาก็บอกกับตัวเองว่าอย่าร้องไห้ เดี๋ยวพ่อจะโกรธเอา เมื่อขึ้นมหาลัย พ่อบังคับให้เขาเรียนรัฐศาสตร์ วายุก็รับปาก แต่ไม่รู้อะไรดลใจทำให้เขาเลือกที่จะไปเรียนนิเทศศาสตร์คณะที่เขาอยากจะเรียน พอขึ้นมหาลัยแล้วอยู่ห่างพ่อ เขาก็เริ่มใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น ไปดูหนังครั้งแรกในชีวิต กินอาหารฟาสต์ฟู้ดครั้งแรกในชีวิต โอ้โห มันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ เขาเริ่มรู้สึกเป็นอิสระ ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไป ได้เข้าสังคม ได้มีเพื่อนฝูง ได้สนุกสนานกับการทำกิจกรรมต่างๆ นี่แหละคือชีวิตที่ใช่ นี่แหละคือชีวิตที่วายุต้องการ แต่เมื่อเขากลับไปที่ห้องของเขา ปรากฏว่าพ่อของเขานั่งรออยู่ก่อนแล้ว ฉันรู้แล้วว่าแกไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์ตามที่ฉันบอก แกทำตัวเละเทะเหลวไหลขนาดนี้ แกยังเป็นลูกฉันได้อีกเหรอ พ่อครับ ผมขอโทษ ผมแค่อยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง ก็ได้ งั้นต่อไปนี้เราตัดพ่อตัดลูกกัน แล้วฉันจะดูซิว่าแกจะมีน้ำยาเอาตัวรอดได้แค่ไหน วายุเสียใจมาก เขาไม่คิดเลยว่าแค่เขาอยากจะมีความสุข มันจะทำให้เขาต้องสูญเสียคนที่รักที่สุดในชีวิตไป